ฮัลโหล สวัสดีนะ BD Jester นะ อยู่กับเกม The Room ที่ไม่ได้เปิดห้อง เปิดกล่อง <laughs> ก็งงเหมือนกันทำไมเราเปิดกล่อง <laughs> แค่เนี้ยรูปด้านหน้าก็เป็นประตูเออมันเปิดกล่องวะ เออ ไปเล่นต่อดีกว่า และนี่ก็เป็นกล่องที่อยู่ในกล่องแรก ที่เปิดจากกล่องแรก เออ ที่เปิดจากกล่องแรก มันมีหน้าตาเหี้ยมาก แม่งเป็นทรงเลย หกด้าน เหี้ยมันเป็นรหัสด้วย เอ้ย นี่แน่ๆเลย ต้องใช่อ่ะ เชื่อได้ อ่า ไปหาเรื่อยๆ เออ กล่องนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย มันต้องมีมองทะลุแน่ๆ นั่น กูว่าแล้ว เล่นไง ห้า ห้าอะไร ห้า ห้า ห้าอะไร ห้า มีสอง มีเจ็ด มีเจ็ด มีเฮียดูไม่ออกเลย ห้าสอง ห้าสองเจ็ดกับอะไรวะ ห้าสองเจ็ด ทำไมมันดูได้แค่นี้ เฮ้ย อ๋อ ดูใกล้ๆได้ โอ้ กูก็ดูไกลๆตั้งนาน โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลยกู เฮ้ย มีนี่ด้วย เอาไปใส่นี่ก่อนดีกว่า ถอดแว่นออกก่อน เออ เอ๊ะ เชี่ยมองไม่เห็น เป็นยื่นๆออกด้านข้าง เออ ไหนว่า ไหนว่า นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวค่อยมา เอ้ย ตัวเลข อ่ะ ดูตัวเลขให้ ตัวเลขให้มันแน่นอนก่อน สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เชียลืม ดูใกล้ๆได้ มีสอง มีสอง ดูยังไงวะเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมชอบกด อี ซี วะ อ๋อมีนี่กดด้านข้าง ห้า ด้านบนสอง สองด้านข้างเจ็ด ด้านล่างอะไรวะ ด้านล่างสอง อ้าวทำไมด้านล่างหกอ่ะเอ้าเหี้ยนี่แต่ก็เสือกได้เฉยอ่ะช่างมัน อะไรเนี่ยมีเครื่องอะไรประหลาดประหลาดโผล่มาด้วย ต้องดูใกล้ๆซึ่งกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ยไม่เอาไม่อ่านครับ <laughs> ไม่รู้เรื่อง อันนี้ปลดไปสองอันล่างแล้ว เอาไงต่ออ่ะ ไม่มีทาง นี่ว่าอยู่ในเครื่องนี้วะ เฮ้ย อะไร ไฟแช็กอะ <laughs> เอ๊ะอันนี้มันแปลกๆว่ะทำไมมันมีอย่างนี้ด้วย เอ๊ะคืออะไรครับ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คืออะไร กล้อง มันคือกล้อง เอาไปทำอะไร เกี่ยวกับเครื่องนี้ชัวร์เลย นั่น ส่องส่องขอส่องหน่อย ไม่มี ส่องไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ จนปัญญาวะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ เฮ้ย มีเหมือนไอ้นี่เลย หมุนได้ชัวร์ อะไร คืออะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ บุหรี่เหรอ ฮะ บุหรี่เหรอ มีอย่างงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันทำอะไรวะ เฮ้ย เหมือนเห็นอะไร วงกลมมีขีดนิดนึง จำได้ปะเนี่ย เออ อันนี้ อ่ะ หาไม่เจอ มันต้องมีหนึ่งอันอะดาว มีอะไรวะ ทำอะไรไม่ได้ อ่า มีอันนี้อันเดียวเหรอ อันอื่นนะ มีหนึ่งอันนะ ไหนวะ เฮ้ย เอาเฮียไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนังสือ หนังสือมาทั้งเล่ม เฮ้ย เฮียมีเฉย โอ้โห เป็นขีดขีด หมุนหมุน นี่ ใช่ป่าวะ ทำไมไม่เปิด ทำไมไม่เปิด เอ้า มันหมุนคนละด้านกันอะ อะใส่ถูกป่าวะ อยากมองมองด้วย มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ มันถูกหมดแล้วอ่ะ ทำไมไม่เปิดวะ ไหนวะอีกอันหนึ่งหาไม่เจอ นี่ก็ถูกแล้วอ่ะ เฮ้ย กูทำถูกแล้ว ทำไมทำกับกูอย่างนี้ เอ้ย หรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับเครื่องนี้ มันช่องอะไรวะเนี่ย ส่องก็ส่องไม่ได้ ไม่ได้เลย เดี๋ยว โอเค <laughs> เมื่อกี้มีอะไรมากวนนิดนึง แหมมีจุดไฟใช่ไหม อันเนี้ยอะไรอะบุหรี่หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า น่า น่าจะใช่ อ่า ฮะ อ่า <laughs> ติดละ ติดชัวร์ ซอง ซองสิ ไม่ มันไม่ส่อง แล้วหนังสือนี้ไม่ทำไม โอ้ หนังสือ อ๋อ มี มีอะไรด้วย ฮะ แค่นี้ อะไร มีลานให้กูด้วย เอาเฮ้ย ทำไมมึงค้าง เฮ้ย ทำไมมึงค้างอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ย กวนกู เดี๋ยว เฮ้ย มึงกวนกูละ เดี๋ยว ขอพักแป๊บนึง อ่ะ ฮัลโหล กลับมาละ เมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมมันค้างก็ไม่รู้ เออ แต่ก็เนี่ย ทำไมมันส่องไม่ได้วะ ยังก็ยังส่องไม่ได้อยู่ดี แล้วเนี่ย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  ผมใส่ผิดไปหนึ่ง ไม่รู้อะไรเหมือนกัน น่าจะเป็นกุญแจ กุญแจอะไรสักอย่าง ไขนี่แน่ๆเลย เอ้ย มันใช่ป่าวะ มันคนละอย่างเลย อันเนี้ย โอ้ย มีแต่อะไรงงๆอ่ะ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนะ นี่อะไร เอ้ย กลไก กลไกอะไรสักอย่าง เอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวลืมหยิบหนังสือ เชี่ยไม่หันมาตรงๆกันเราเออ <laughs> เอายังไม่หยิบกุญแจมาเลยเอ้ยไม่ใช่ไอตัวขัน ขันลาน เออคือคิดว่ามันจะค้างอีกรอบโอ้เสียวชิบหาย <laughs> เราลานลานกับไอ้นี่มาทำไมวะ เอ้ยกล่องนี้แม่งเปิดยากว่ะ โอ้ แล้วนี่ให้ทำอะไร ไขลานหรือเปล่า เอ้ยเอาใช่เฉย เอาหมุนละ หมุนละ อ่ะทีนี้มาดูกัน อะไร อะไรวะ คนทำกล่องอ่ะ เอ้ยเฮีย T R I A L มีชี้ด้วยนะแม่งโคตรลืม เฮ้ย สงสัยจะให้เรียงเหมือนเดิม อ้าวหายไม่ไม่มีส่วนตรงกลาง หมุนไงวะ อ้าว อ้าว อ้าวไม่ได้วะ ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่า เอ้ยเอ้ยมีรูปอะไรด้วย แพะ แพะ แพะหรือแกะ L เดี๋ยวเดี๋ยวรหัสแล้ว T R I A L ใช่ป่ะ เออ แล้วใส่รหัสตรงไหนอะตรงนี้อะ T T R R อยู่ไหน R I A L อยู่นี่ เห็นป่ะ L ชิง ฮะ เปิดอันแรก เฮ้ย เอาเฮียมีกล่องอะไรออกมาอีกแล้ว พร้อมกับจานอะไรก็ไม่รู้ มันต้องสแกน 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 เฮ้ย อะไรวะ กล่องอะไรวะ เฮ้ย มีกระดาษอ่านไม่รู้เรื่อง เอ้ย อะไรวะเนี้ย กุญแจนี่กูอยู่เฮ้ย เจอรูใส่กุญแจแล้ว อ้าว ไม่ใช่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ฮะ ใส่ไม่ได้อ่ะ อะไร ดึงไม่ได้ อ้าว ให้ดึงทำไมอ่ะ อ้าว ดึงไม่ได้ ให้กูดึงทำไม เออ เฮ้ย มันไม่มีทางจะไปแล้วนะ เอ้ย นี่ เอาเฮ้ย มีเปิดอะไรด้วย เงือบเลย ขยับไง ขยับเลยไม่ได้ อะไรวะ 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 กูงง อ่ะ กูงง ขอเอางงให้เต็มที่ อ่ะ แล้วทำไมมันไม่ตรงให้ที ขยับยังไง กลับด้านแล้ว เฮ้ย มันไม่ตรงสักทีวะ เอ้ยตรงละ เหี้ยแผ่นอะไรวะเนี่ย แต่มีสีสีอย่างงี้ไม่ต้องแสดงว่าต้องมอง นั่น ให้ตามไอ้รูปเมื่อกี้แน่ๆเลย นั่นนั่นนั่น เออ เอ้าแม่งของเปลี่ยนได้ด้วย นี่เอานี่ใส่ชัวร์ ยัดเข้าไป ไขเออ พี่อ๋อตอนแรกมันล็อกอยู่กูก็คิดว่ามันเปิดไม่ได้เออดิ ได้กุญแจใหม่มาครับ <laughs> เอากุญแจหนึ่งแลกกุญแจหนึ่งเหรอเออ ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้วะ แล้วกุญแจอะไรของมึงวะเนี่ยไขได้ไหมเนี่ย กูว่าคลิปนี้เริ่มยาวละ เดี๋ยวเล่นๆไปก่อน ดาวดาวเหมือนเคยเห็นดาวอยู่ด้านบนนะ เอ้ย ลูกกุญแจเปลี่ยนได้ด้วย เอ้ยเหมือนเคยเห็นดาวอยู่ด้านบนไปหาดาวกัน ใส่ได้ไหม อ้าวใส่ได้ กระดาษกูไม่อ่าน <laughs> กูอ่านไม่รู้เรื่อง เอ้ยเอากูเก็บอะไรมากูยังไม่รู้เรื่องเลย ฮะ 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 ดูดิ <laughs> ให้ให้อะไรกูมาก็ไม่รู้ เออ